ครับผมในส่วนของวัววากิวก็เป็นวัวที่ได้รับความนิยม แล้วก็เป็นที่รู้จักกันว่าเป็นวัวที่ให้ไขมันแทรกสูงที่สุดในโลกก็ว่าได้ในช่วงนี้แล้วก็ประกอบกับในช่วงที่ผ่านมาผู้บริโภคในประเทศไทยเนี่ยต้องการเนื้อวัวที่มีไขมันแทรกสูง ก็เลยเป็นที่มาว่ามหาลัยเกษตรศาสตร์เองเนี่ยเราก็มีวัวกำแพงแสนที่เป็นวัวพันธุ์ของมหาลัยที่ปรับปรุงพันธุ์มานานแล้ว ซึ่งเป็นวัวที่โตดี แต่ว่าด้วยที่ศักยภาพในเรื่องของการให้ไขมันแทรกเนี่ยอาจจะน้อยหน่อย เราก็เลยคิดว่าเราน่าต้องมีการพัฒนาในเรื่องของการปรับปรุงเพื่อทำเป็นลูกผสม แล้วก็ให้วัวที่ได้มีไขมันแทรกสูง ก็ประมาณปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด มหาลัยเกษตรศาสตร์ได้ได้เล็งเห็นความสำคัญในเรื่องนี้ ก็ได้ให้ทุนวิจัยหรือว่าทุนที่จะมาพัฒนาในเรื่องของวัววากิว ซึ่งในส่วนของภาควิชาเองก็ได้ รับงบประมาณในส่วนนี้มาประมาณ ห้าแสน บาท แล้วเราก็ไปซื้อ เอ็ม บี โอ ของวัววากิวเนี่ยจากอเมริกา ซึ่งอย่างอย่างที่เราทราบนะครับวัววากิวเป็นวัวของญี่ปุ่นก็จริง แต่ว่าปัจจุบันนี้เขาห้ามนำพันธุกรรมออกนอกประเทศญี่ปุ่น เราเลยต้องไปเอาวัววากิวที่ออกไปจากประเทศญี่ปุ่นนานมาแล้ว ก็คือไปอยู่ที่อเมริกาหรือออสเตรเลียหรือแคนาดา แต่สายพันธุ์ที่เราเลือกก็คือเลือกมาจากอเมริกา เพื่อที่จะมาใช้ในการ ทดลองว่าถ้ามาผสมกับวัวกำแพงแสนเราแล้วไขมันแทรกจะเป็นอย่างไร ก็คือในช่วงแรกตั้งแต่ปี ห้าเจ็ด เป็นต้นมานี้เราทำงานวิจัยอยู่สอง สองกลุ่ม กลุ่มหนึ่งก็คือเราเอา เอ็ม บี โอ สายพันธุ์แท้มา ซึ่งก็เราได้ลูกวัววากิวที่ได้จากการย้ายฝากตัวอ่อนเนี้ยประมาณ ห้า ตัว ปัจจุบันนี้เป็นพ่อพันธุ์อย่างที่เราเห็นนี่นะครับ แล้วก็มีแม่พันธุ์ด้วยส่วนหนึ่ง แล้วในส่วนนี้เรามีการคัดเลือกโดยการตรวจยีน แล้วก็ตอนนี้ก็ถ้าเป็นตัวผู้เราก็รีดน้ำเชื้อ เพื่อที่จะไปทดสอบกับลูก หมายความว่าเอาไปทดสอบกับวัวกำแพงแสน ลูกที่ได้มาเราก็กำลังทดลองขุนอยู่ว่ามันจะได้ไขมันแทรกสูงไหม ในส่วนของตัวเมียซึ่งได้จากการย้ายฝากตัวอ่อน เราก็เอาน้ำเชื้อวากิวผสมเข้าไป แล้วลูกตอนนี้ก็มีลูกเกิดขึ้นมาแล้ว ซึ่งลูกตัวนี้เราก็จะมีการคัดเลือกต่อว่าเราจะเก็บสายพันธุ์ที่มีไขมันแทรกสูงๆไว้ในส่วนนั้น อีกกลุ่มหนึ่งที่เราทำก็คือเราทำการ ซื้อน้ำเชื้อจากอเมริกาแล้วมาผสมกับวัวกำแพงแสนในบ้านเรา ลูกที่เกิดขึ้นก็เป็นลูกผสมกำแพงแสนวากิว ซึ่งเราก็ทดลองเลี้ยงแล้วว่ามันก็เป็นไปได้ที่จะเพิ่มไขมันแทรกให้สูงขึ้น แต่ต้องให้เข้าใจนิดหนึ่งว่าวัววากิว ในประเทศในในประเทศไทยที่นำเข้ามาเนี่ยมันไม่ใช่ว่าทุกตัวจะให้ไขมันแทรกสูง มันจะมีบางพ่อที่ให้ไขมันแทรกสูง อย่างที่เราทำงานทดลองนี่เราใช้สี่พ่อ ซึ่งก็จะมีไขมันแทรกสูงอยู่แค่ตัวเดียว แต่ประเด็นที่ตามมาก็คือวัวที่มีไขมันแทรกสูงที่มาผสมกับกำแพงแสนแล้วเนี่ยเราจะเอาน้ำเชื้อเข้ามาอีกเขาบอกว่าเข้ามาไม่ได้แล้ว หมดโควต้าของประเทศไทยแล้ว อันนี้ก็เลยเป็นที่มาที่ไปว่าทำไมเราต้องทำวากิวพันธุ์แท้เองในประเทศไทย เพื่อที่จะคัดเลือกตัวที่มียีนที่ให้ไขมันแทรกสูงเก็บไว้ในประเทศไทย แล้วก็ถ้าได้น้ำเชื้อแล้วก็ขยายหรือว่าแจกจ่ายให้เกษตรกรนำไปใช้ในการผสม แล้วก็ผลิตลูกวัวที่ให้ไขมันแทรกสูงในอนาคตครับ ก็ในส่วนของ ประโยชน์ที่สำคัญอย่างหนึ่งก็คือในเรื่องของเนื้อคุณภาพสูง ซึ่งประเทศไทยมีความต้องการเนื้อคุณภาพสูงนี้เยอะพอสมควร และยิ่งสถานการณ์ปัจจุบันหรือว่าในช่วงที่เศรษฐกิจดีๆนะครับ ความต้องการในเรื่องของเนื้อที่มีไขมันแทรกสูงก็จะเพิ่มขึ้น ซึ่งตัวนี้ก็จะเป็นการตอบโจทย์อย่างหนึ่งว่า เราจะผลิตวัวลูกผสมวากิวกำแพงแสน เพื่อที่จะให้ได้เนื้อที่มีไขมันแทรกสูง โดยที่ไม่ต้องนำเข้าเนื้อวัววากิวหรือว่าเนื้อวัวที่มีไขมันแทรกสูงจากต่างประเทศเข้ามาในประเทศไทย หรือถ้าจะนำเข้าก็ลดลง แล้วเราก็จะผลิตได้ได้ทดแทนในสิ่งเหล่านั้นและในอนาคตผมมองว่ามันน่าจะได้มาก อาจจะต้องมีการส่งออกได้ด้วยในอนาคตสิ่งสิ่งสิ่งที่เราคาดหวังนะครับ ครับผม ครับผมก็คือในส่วนของวัวไขมันแทรกสูงนี่มันเป็นเนื้อพรีเมียมอยู่แล้วหรือเป็น niche market อยู่แล้ว ซึ่งราคาค่อนข้างแพง ถ้าเทียบกับวัวทั่วไป อย่างเช่นวัวไขมันแทรกสูงที่เป็นลูกผสมวากิวเนี่ยที่ตอนนี้เราก็ทำร่วมกับสหกรณ์เครือข่ายโคเนื้อจำกัดหรือว่าแม็กบีฟซึ่งเขาก็เป็น ผู้แปรรูปเนื้อแล้วก็ทำการตลาดด้วย ซึ่งตอนนี้เขาก็ให้ราคาที่ค่อนข้างสูง ถ้าเทียบกับวัวที่เป็นวัวขุนที่มีไขมันแทรกปกติไม่ได้มากนักเนี่ยอย่างเช่นวัวที่มีไขมันแทรกปกติตัวละประมาณ แปดหมื่น ถ้าเป็นวัวไขมันแทรกสูงลูกผสมวากิวอาจจะได้ตัวละประมาณแสนห้าถึงแสนแปด ซึ่งก็เพิ่มขึ้นเกือบเท่าตัว นั่นคือถ้าเกษตรกรทำได้ แน่นอนครับสิ่งที่ตามมาก็คือรายได้ที่เขาจะเพิ่มขึ้น และในทางตรงหรือว่าในทางเดียวกันก็คือผู้บริโภคก็จะได้สินค้าที่ที่มีคุณภาพและก็ผลิตได้ในบ้านเรา โดยไม่ต้องมีการนำเข้า อันนี้ก็คือเป็นการลดเงินตราต่างประเทศด้วยที่ที่เราต้องมีการนำเข้าพวกเนื้อวัววากิวจาก ญี่ปุ่น หรือว่าจากประเทศออสเตรเลียอะไรพวกนี้เข้ามาในส่วนนี้ครับ ผลประโยชน์ที่จะได้รับก็คือแน่นอนครับก็คือราคาที่เกษตรกรขายได้จะเพิ่มขึ้น ในขณะที่ต้นทุนการผลิตไม่ได้เพิ่มขึ้นมากนัก และที่สำคัญก็คือผู้บริโภคจะได้เนื้อที่มีคุณภาพสูงก็คือมีไขมันแทรกหรือที่เราเรียกว่าเนื้อพรีเมียมครับ